อะไรคะ อันนี้เป็นไซ
ไซรัป FF
รัปของเรา FF03 ค่ะ
03
ลองทาให้ดูนะคะ จะลองทาให้ดู2ระดับ ระดับ
พี่นุ้ยคะ
ทาให้ดูแบบ2โค้ด อันนี้โค้ดที่1
อืม อาจจะเป็น
แต่มันเราต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
อันนี้คือ
นี่ทาให้ดูมันชัดใสนะคะ ความใสมันจะประมาณนี้ แล้วเวลาทาเนี่ยเราจะ ทำขนแปรงลอยๆ
พี่นุ้ยคะ ส่งอันเนี้ยเหรอคะ พี่ดวง
อันซ้ายเป็น
หรือว่า เดี่ยว
1รอบค่ะ
ที่พี่ดวงใช่ไหม
เดี๋ยวพร้อมกัน
พี่ดวงพี่นุ้ยคะ M11 อ่ะ M11 ใหม่ใช่ไหมของ
เออใช่เพราะเขาซื้ออันใหม่
อืม
อันนี้1รอบนะคะ ทั้งสองอัน เห็นไหมคะ ทามันจะเหมือนเป็นเส้นนะคะ แต่ว่าพอทิ้งไว้นิดนึงมันก็จะ
ตอนนี้07
คืนตัว
เป็นเซลล์
ตามด้วยรอบที่2ค่ะ พอลงไม้รอบ2ปุ๊บก็ดู ชัดแน่นขึ้นเลย
งั้นเราไปก่อนนะขอเช็คอันนี้ก่อน
เอาแค่เธอวันเหรอ
ฮะ ใช่เลย ก็ไปหาเขากินก่อน เขาทำมานี่
เยอะไหมเดี๋ยวช่วย
ไม่เยอะค่ะแค่เดี๋ยวสะดวกพรุ่งนี้เฉย เออ M11 เจอ S
นี่ อันนี้คือ2 รอบเมื่อเทียบกับ1 รอบเมื่อกี้
CN 07 31 33 รับมีต่อไป
ดูรอบที่ 3 นะคะ อันซ้ายจะเป็น 2รอบ
แต่รู้สึกไอเด็กเนี่ยมันจะ
อันขวาจะเป็นรอบที่3แล้วค่ะ อันนี้ใครชอบ2รอบ ก็จบแค่นั้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบ3รอบก็
ทำไมดูสั่งเยอะได้แค่นี้วะ
ดูแน่นดี
ไหนวะ เราจะได้ติ๊กตัวเดี๋ยวพี่จะติ๊กตัว
เบลอ
ไม่เดี๋ยวพี่จะดูว่า